หิมะตกแล้ว มาเล่นหิมะกัน เพื่อนบ้านก็มองใหญ่เลย <laughs> นี่ไง เขามองว่า เออ นี่ไง นี่ไง หิมะค่ะ หิมะตกแล้ว สิ่งที่ดีที่สุดของเรานี่คือแบบ ออกมาข้างนอกต้องเอากระติกน้ำร้อนมานำ <laughs> เฮ้ย นี่เริ่มเม็ดใหญ่แล้วอะ อุ้ย เม็ดใหญ่เริ่มมาแล้ว คนเห็นไหม น้องก็เม็ดใหญ่ เอาตกใส่โทรโฟนข่อย โอ้ย เม็ดใหญ่มาก นี่ หิมะตกแล้วนะทุกคนดูนี่สิ เห็นไหม เห็นหิมะไหม อยากให้น้องตกเยอะๆ เพราะว่าปีที่แล้วนะทุกคน ปีที่แล้วนี่น้องก็ตกแค่สามครั้งเองนะ นัทเห็นหิมะแค่สามครั้งปีที่แล้ว ปีนี้นะก็ภาวนาขอให้หิมะตกเยอะๆนะคะ เพราะว่าถ้าหิมะไม่ตกฝนก็จะตกเนาะ ทุกคนเห็นไหม มารู้สึกว่ากล้องนะมันก็โอเคอยู่นะ มันไม่ค่อยเห็นหิมะเนี่ย มันเม็ดไม่ใหญ่เนาะ ทุกคนเห็นหิมะมันตกใส่เสื้อนั่นไหม มันหิมะตกมันไม่ค่อยหนาวเหมือนฝนตกนะทุกคน เออ มันก็ไม่ค่อยหนาวนะเนี่ย อันนี้ข้างบ้านนะ อันนี้ถนนนะคะ เนี่ยนะก็จะเดินมาหลังบ้าน ทุกคนมาเล่นหิมะกัน หิมะตกค่ะ หิมะตก กอดกระติกน้ำร้อนเนี่ยนี่พี่น้อง <laughs> เฮ้ย เฮ้ย หิมะ นี่ หิมะตกแล้วนะ เดี๋ยวเราเดินไป นี่เสื้อสามตัว กระติกน้ำร้อนหนึ่งอัน <laughs> เรามาเล่นหิมะกัน ทุกคนดูสิ นี่หลังบ้านนะ นี่หลังบ้าน ว้าว เข้าไปแล้วสามีบอกว่าไม่ให้อยู่นาน เพราะว่าเดี๋ยวไม่สบายเนาะ ทุกคนรู้ไหมว่าหิมะตกนี่นะคะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าหิมะตกเนี่ยก็จะไม่หนาวเท่ากับตอนที่ฝนตกนะ ตอนที่ฝนตกนะคะ ก็จะหนาวกว่าตอนหิมะตก เพราะว่าแปลกใช่ไหมล่ะว่าทำไมมีเกล็ดน้ำแข็ง ทำไมไม่หนาวเท่ากับฝนตก เพราะตอนที่ฝนตกอะเนาะ มันก็จะมีลมด้วยเนาะ แล้วมันก็จะมันเหมือนแบบเย็นเยือกๆ แต่ถ้าเรามีหิมะอย่างเงี้ย ถ้าหิมะตกอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยมีลมนะคน เห็นไหม มันก็จะปล่อยให้น้องตกเยอะๆซะก่อน ถ้าทุกคนดูนะ ตอนนี้มันยังไม่ขาวเนาะ ตอนนี้ข้างหลังบ้านยังไม่ขาว แต่ถ้าเกิดว่าน้องตกเยอะๆแล้วน่ะ เดี๋ยวน้าก็จะผ่าออกมาอีกข้างหนึ่ง มันตกเยอะอยู่นะเนี่ย หนักอยู่นะเนี่ย อ๋อ ไม่มีเม็ดโตเลย เข้าบ้านกัน สิ่งที่ดีที่สุดคือเอาน้ำอุ่น <laughs> เอากระติกน้ำร้อนนะคะทุกคน โอ้ยนั่นแฮปปี้มากเลยค่ะ แฮปปี้มากเลย นี่ก็จะหน้าบ้าน ทุกคนเห็นไหม นัดดูด้วยตาเปล่าว่าจะสวยนะ แต่เหมือนแบบในโทรศัพท์นั้น นัดคิดว่าโทรศัพท์มันกล้องดีอยู่นะ แต่ทำไมมันทำไม่ได้